สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ เป็นการดูดวงเรื่องของความรักนะ เราจะเจาะเฉพาะเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะ ใครที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ได้ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะทำความเข้าใจกันสักนิดนึงค่ะว่าการดูดวงความรักเนี่ยสมัยจะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสดและก็กลุ่มคนมีคู่ กลุ่มคนโสดก็คือคนที่โสดสนิท คนที่มีคนเข้ามาจีบ คนที่กำลังจะไปจีบใคร คนที่กำลังศึกษาดูใจกับใครอยู่ มีคนคุยอยู่แล้ว หรือว่ามีคนที่กำลังเรียนรู้กันอยู่ในขณะนี้นะคะ ยังอยู่ในกลุ่มคนโสดนะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนกับใครถูกไหมคะ และอีกกลุ่มนึงนั่นก็คือกลุ่มคนมีคู่ค่ะ อันนี้ไม่ยากนะ นั่นก็หมายถึงคนที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว คนที่คบหาดูใจกันมาอยู่แล้ว และก็หมายถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในเดือนมกราคมนี้เกณฑ์ความรักของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะสมัยขอเริ่มที่กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มคนโสดนะคะ ขอเริ่มที่กลุ่มคนโสดเป็นกลุ่มแรกเลย เพราะว่ารู้สึกเลยเด่นมากเลยนะ ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนที่เป็นคนโสดเนี่ยจะหันกลับมารักตัวเองค่ะ คุณเหนื่อยกับความรัก คุณเบื่อกับความรักแล้วในช่วงเดือนมกราคมนี้ คุณสดชื่นสดใสมากที่เป็นโสด คุณรู้สึกขอบคุณตัวเอง คุณรู้สึกรักตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนหน้านี้นะความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนค่อนข้างปวดหัวค่ะ ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเครียดเลยทีเดียวที่คุณโสดอยู่เนี่ยอาจจะไม่นานนะเมื่อ 4-5 เดือนที่ผ่านมาหรือ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเพิ่งมีการเลิกราก็เป็นไปได้นั่นเองนะ อยากจะบอกเลยว่าคนโสดชาวลัคนาราศีมิถุนแม้ว่าคุณจะสบายใจและรักตัวเอง อยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง อยากดูแลตัวเองให้เต็มที่ขนาดไหนนะคะ ก็ไม่วายมีคนเข้ามาอยู่ดีนะ ยังมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจีบมาชอบคุณค่ะชาวมิถุนคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าการที่คุณโสดและคุณกำลังรักตัวเอง คุณกำลังดูแลตัวเองเนี่ยเสน่ห์ของคุณอาจจะไปโดนใจใครบางคนได้นะ และใครที่เป็นชาวมิถุนนะคะที่มีคนคุยอยู่แล้วหรือกำลังเรียนรู้ดูใจกับใครอยู่ในช่วงนี้อยากจะบอกเลยว่ามีปัญหาเกิดขึ้นค่ะจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเดือนมกราคมก็เป็นไปได้นะแต่มันจะมีเกณฑ์ชัดเจนหรือว่ามันจะมีเกณฑ์ครุกรุ่นมากขึ้นในเดือนมกราคมนี้ค่ะปัญหาที่ว่านั้นมันเกี่ยวเนื่องกับความคิดและความรู้สึกของคุณและคนที่คุณคุยด้วยเขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาเป็นคนที่จะเข้ามาขออภัยค่ะเขาเป็นคนที่จะมีคนเข้ามาหาค่อนข้างมากเพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์แต่เขาก็ยังรอคุณเขาก็ยังคุยกับคุณเขาก็ยังเลือกคุณค่ะชาวมิถุนคะแต่ในความที่เขาเลือกคุณและในความที่เขามีคนเข้าหามากมายนั้นน่ะมันทำให้คุณไม่ไว้ใจค่ะแม้ว่าคุณจะได้เปิดใจคุยกันกับเขาแม้ว่าเขาจะจีบคุณไม่ว่าเขาจะคุยกับคุณแล้วนะหรือคุณไปจีบเขาซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีเสน่ห์ก็ตามแต่เนี่ยคุณเองก็ยังไม่มั่นใจในเขาอยู่ดีค่ะเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณคุยด้วยอยู่นะตอนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาหามากมายค่ะแต่อยากจะบอกเลยนะว่าความรู้สึกหรือว่าความคิดของเขาเนี่ยเขาอยากจะเลือกคุณเลยนะแต่มันเป็นที่ตัวคุณเองนะชาวมิถุนคุณต้องประมวลความคิดตัวเองดีๆเลยนะว่าคุณจะเอายังไงนะในช่วงนี้เนี่ยคืออยากจะบอกเลยว่าคุณอยู่ในช่วงที่ดูว่าเขามีข้อดีข้อเสียอะไรเวลาอยู่ด้วยกันเวลาพูดกันนะมันดีค่ะความสัมพันธ์มันค่อนข้างดีมันบางครั้งเนี่ยจนเหมือนจะมันคล้ายๆจะเป็นแฟนกันแล้วเพียงแค่ยังไม่ได้พูดกันเท่านั้นเองนะคะในบางทีในบางอารมณ์นะคนอื่นมองเข้ามาก็มองว่าเป็นแฟนกันแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ตกลงกันยังไม่ได้พูดกันเองสองคนเท่านั้นเองและคุณเองเป็นฝ่ายที่ไม่มั่นใจคุณเองที่เป็นฝ่ายรอดูท่าทีตัวเขาเองเขาอยากจะลงเอยกับคุณน่ะเขาอยากจะสรุปเลยว่าเราคือแฟนกันแต่ตัวคุณเองนั่นแหละเป็นฝ่ายเบรกไว้ก่อนประมาณนั้นนะเพราะคุณไม่มั่นใจอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาค่ะเขามองเห็นความดีในตัวคุณคุณเองก็มองเห็นความดีในตัวเขาเพียงแค่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนมันเข้ามามากมายเหลือเกินคุณคิดไปว่าถ้าเป็นแฟนกันขึ้นมานี่ฉันจะต้องเหนื่อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือคิดหลายด้านคิดหลายมุมประมาณนี้นะก็ต้องคิดให้ดีแหละเนาะชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะการที่เราจะตัดสินใจคบกับใครนั่นหมายความว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับเขาแล้วเราควรที่จะใช้เวลาคิดสักนิดหนึ่งนะคะสมัยไม่ได้หมายความว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่นะปัจจุบันนี้ไม่ดีนะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเพียงแค่อยากจะให้คุณคิดและพิจารณาให้รอบคอบเท่านั้นเองค่ะแต่โดยภาพรวมแล้วใครที่มีคนคุยด้วยนะคะโดยภาพรวมในตอนนี้ถือว่าดีแฮปปี้นะเพียงแค่คุณจะต้องมาคุยกับตัวเองและตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเองและคุณจะต้องคุยกับตัวเองคุณต้องหาคำตอบให้ตัวเองนะคะว่าคุณจะเอายังไงต่อไป เขามีข้อดียังไงเขามีข้อเสียยังไงคุณรับได้หรือไม่ได้ยังไงต้องพิจารณากันเป็นขั้นเป็นตอนค่ะต่อมานะเรามาพิจารณาถึงคนมีคู่กันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วหรือว่ามีคู่สามีคู่ภรรยาอยู่แล้วในขณะนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่าความรักช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างอึดอัดใจ ค่อนข้างอึดอัดมากเลยทีเดียวนะบางทีคุณรู้สึกว่าเอ๊ะไม่อยากมีแฟนเลยอะประมาณนั้นเลยนะเหมือนกับตอนนี้คุณมีแฟนคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นโสดอะนะมีแฟนแล้วก็อึดอัดมีแฟนแล้วก็ทะเลาะมีแฟนแล้วก็ไม่สบายใจมีแฟนแล้วก็ต้องคอยตามหึงตามหวงประมาณนี้นะคะชาวมิถุนตอนนี้คิดประมาณนี้ซึ่งความหมายของสมัยนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณและคู่ของคุณคุยกันน้อยเกินไปหรือเปล่าคุณและคู่ของคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็ไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้รับการเคลียร์ไม่ได้รับสิ่งที่มันทำให้กระจ่างอะประมาณนั้นนะคะมันเลยเกิดความอึดอัดเกิดขึ้นพอมีการพูดแล้วมีการปรับมีการเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะก็ต้องมาพิจารณาดูที่คู่ของตัวเองและดูที่ตัวคุณเองด้วยนะคะความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ย ถามว่าแย่ไหมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นค่ะมันแย่เป็นบางช่วงเป็นบางตอนมันแย่เป็นบางเวลามันแย่ถ้าคุณคิดให้มันแย่ซึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนคิดบวกนะและคุณก็พยายามคิดไปในด้านบวกซะมากเลยคุณคิดบวกขนาดไหนคุณพยายามทำตัวให้บวกขนาดไหนสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับมานั่งคิดอยู่ดีค่ะว่ามันจริงไหมที่เราทำมันถูกต้องแล้วหรอที่เราเป็นแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรอที่แฟนของเราทำแบบนี้ค่ะทั้งที่คุณยอมในหลายๆเรื่องนะแล้วก็พยายามคิดบวกพยายามทำดีเอาความดีเข้าช่วยเอาความดีเข้าแลกแต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าการที่เขามี feedback กลับมามันไม่เต็มที่เหมือนที่คุณให้ไปอะค่ะชาวมิถุนเนาะก็เลยอาจจะมีบางอารมณ์นะคะที่คุณอยากจะถอยออกมาด้วยซ้ำนะเอาใจช่วยนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของชาวมิถุนไม่ทราบค่ะเพราะว่ามีเพื่อนที่เป็นชาวมิถุนหลายคนนะค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะคะอยากจะบอกเลยว่าชาวมิถุนพยายามหมั่นทำบุญเยอะๆค่ะพยายามไหว้พระนะตามวัดที่เป็นวัดหลักๆของจังหวัดนะคะหรือวัดที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะแบบนี้จะดีมากจะช่วยเสริมสิริมงคลแล้วก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความรักด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ